โอ้โห ละนอ องค์เอ๋ยองค์สัพพัญญูเหนือเก่าของไทยเฮาลงใส่ศาสตร์เป็นสร้างสารใหญ่ขนาดพระองค์ใส่ศาสตร์สั้น ขันตีตัง แม่นต่อมานขันตีตัง แม่นต่อมาน เอ้ย เอ้ย เอ้ยน้อม แล้วมาสิจะตามเรื่องภาษาท่านบันบอนตอนพระพุทธเจ้าลงใส่ว่าทรงเว้นเป็นสัตว์เสื้อสร้างเผือกไพ่สารบริวารบ่ทนนับมากไม้ไหลล้นมีนางสร้างมเหสีทั้งสี่เป็นเทวียอดเยี่ยมเทียมข้างอยู่บ่ว่างสร้างฮักสร้างเสมอเนตรดวงตาปรารถนานำกันตั้งแต่ข้าวเป็นสร้างทำบุญสร้างศีลทานบ่ประมาทชาติพระองค์เกิดแล้วได้นำใส่ว่าสงกรรมมือหนึ่งนั้นสร้างใหญ่สัตว์ท่านบริวารเป็นกือดอกสื่อแนวนางสร้างพญาสารเอาหยาหามาปันบันบอนให้บางอ่อนยอดสู่เมียสร้างดอกสีนางส่วนมเหสีสร้างกะยินดีสมซื่นสร้างกะกืนเงือหยาบ่ค่าข้างดอกวางคอพ่อฮอดน้องนางนาฏสุภัตตาเมียพญาไพศาลมอมพนางกะเลยแคนมีมดแดงกัดน้องข้าคอแคน ขัง เดโน ว่าผัวสั่งโศกเศร้านางสร้างกะงวมเหงา เว้าต่อพี่พระพี่ไพศาลอยากอายบริวารนานายผัวสั่งน้องน้ำตาน้องไหลหงว่างงาจนย้อยยัง ว่าผัวสั่งนาดน้องบ่คล้องใดดอกอยู่นำสร้างสร้างสร้างในระหว่างมีกรรมจำเป็นเลยลาตายไฟนางแนวสร้าง ผัวหักหมางเหม็นน้องบ่คล้องยังข้างแผ่นสุภัตตาโศกแคนก็เลยลมเท้าตายไพ่สารสร้างสัตว์ท่านกันโศกโลกมันเป็นจังสี่พญาสร้างได้หำฮอนจมเบาน้องนางพญาสร้างป่าอดขึ้นมาปากเบา พอได้สังคำสร้างโศกซ้ำดับศาสตร์สูญเสียเมียพญาไพศาลได้เล่าตายข้าวนั้นดับพระขันสูญเสียงว่าผัวสั่งทำโทษปรารถนาจองไว้ดอกน้ำใสสงกรรมสร้างกระต่ายชาตินั้นได้มาเกิดเป็นคนมาเป็นนางสุภัตตาลูกพญาจำแจ้งเน่าในแขนแดนพาลาบอกเราสุภัตตามีเงาดอกเป็นเจ้าดอกแทนทองตอนนั้นน้องเน่าอยู่แทนบัลลังก์ส่งสุบินความฝันได้นั่งเตียงงาสร้างนางนอนเล่นเย็นใจแล้วกระมวลอาทิตย์ควรขอบฟ้าพนางลากะตื่นมา เล่าให้พระเพนฟ้าบันบอนตอนนั่งฝันบ่ได้นอนเตียงงาส่วนที่ตายข้าวนี้จักจีเจ้ามหาวงองอาจมีอำนาจแก่กากะเลยตานดอกสังการให้ไปหางาสร้างอยู่กลางไผ่ในเถื่อนหาเอางาขนาดใดมาใส่ดอกเห็นเตียงมาให้จอมเมืองเจ้าสุภัตตานอนนั่งสาเดอพ่อพญาสังแล้วผ่านกระดันดอกดุงไป เข้าป่าไม้ในระหว่าง7 เดือนผ่านก็ไปตามคลองตามคลองปองทางเที่ยวเยินเดินดงดันหลายวันอิดอ่อนตอนที่เข้าเขตคุ้มพญาสร้างกะเล่าฝันสัตว์ท่านเจ้าพญาสารสั่งป่าบริวารนับนาหลายล้านดอกอยู่นำฝันว่าอัคคีคุ้มไฟล้นลำโลกพญาสารโศกเศร้าห้นหอนว่าทั่วกายต้านสั่งสร้างพวกหมู่บริวารในสู่ไปหากินทิ้นไก่ไผ่กวงพอดีเดือน3ขืนวันเพ็ญ15 ค่ำสร้างสัตว์ท่านรักษาศีลอยู่สร้างกลางดาวดอกผู้เดียวตอนนั้นนายพานเขาในหลุมพกจอบหมอบอยู่พื้นพญาสร้างกะบ่เห็นเว้นสิมาถึงเจ้าพญาสารสั่งใหญ่พานยกปืนขึ้นใส่เสียงสะเทือนหอดดาวเวลาหนาวแม่นลันไก่เวลาหนาว แม่นลันไก่แสนบันไล นอม แล้วได้บอนมันบันบอนความหมายจวนสิมอละหน้าตายสวนพายสารสางทั้งแพ่ม่างดินดอนงองไงสร้างก็ได้พบพ่อนายพานลีดอกอยู่หลุมสร้างเล่าอุ้มขึ้นขี่คอพายถึงความตายพายสารบ่ได้คล้องขึ้นใดจักไผนอนอใส่นายพานดันดุงมาหนอมาลอบดันปองขาแหงเฮาพานกะเบ้าบนบอกพญาสารสุภัตตาน้องคานลูกพญาเมืองนั้นนางคานฝันอยากนอนเตียงง่าสร้างตู่ผนางเงางวมขันบ่ได้แกงสันผนางนองส่วนสิตายสร้างกะไฟน้ำตาให้ขนิ่งถึงแต่เรื่องเก่าสุภัตตาแก้มเจ้าเป็นเมียน้อยดอกแหงเฮาเอากันเข้าเป็นสร้างนางเมียคนที่สีก็สิมีเวรกรรมเฮาได้หักงาไม่ให้เหือดอกเดือสนหั่งหมดแดงอยู่ต้นบ่จักว่าสิมีหยังหาว่าผัวสิงสั่งจองเว้นเอาไว้อยากนอนเตียงงาสร้างตัวพนางมาบ่สั่งมาหนอเฮาสิย่อยกให้จนถึงเท่าว่าที่เมืองบ่ให้เครื่องใจเจ้าสุภัตตาเมียเก่าพญาสารโศกเศร้าข้านิ่งเหลืองดอกเกาหลังสร้างสังเจ้าผ่านป่าผู้มายิงเอาง่าเข้าเมื่อถวายมอมพนางจนได้สร้างกระบอนถึงไทยองค์อินผู้ลินลังสั่งเอาเลื่อยที่ไผ่อยู่เทิงฟ้าดอกดวนมาสร้างกระตัดง่าไห้น้ำตาไหลลิ้นลงสงสารน้องผู้เมียเก่า นอความเจ็บปวดบอกให้เว้า พญาสร้างได้คอยทนคิดรู้ตนแต่นางน้องผู้นางจองเวรกรรมสร้างสัตว์ท่านจนได้เสียชีวิตขอบพนางเมียหน่อยจนน้ำตาไหลย่อยตัวตายบ่ได้ว่าตัดเอาง่าขาดแล้วก็เลยตานต่อพานไผสิหานหาบได้ง่ามันใหญ่เกินการพานเอ้ยเหตุจังใดนายพานสิยกยอไปได้สร้างเลยเขียนมนต์ให้นายพานก็เลยอ่านเวียนเอามนต์สร้างสารจังย่อยกขึ้นได้ง่าสร้างก็จังเบาสร้างกะเบาตันสั่งนายพานบอกว่าง่าพายสารส่งมาถวายน้องสุภัตตานอนห้องขนิ่งพายผู้ตายเป่าเนเด้อง่าผัวเก่านาดน้องแต่เป็นสร้างได้ห่วมนางพานเอามาถวายให้สุภัตตาได้หลิงลำพร้อมทั้งคำปากเว้าพญาสร้างผู้ส่งมาน้ำตาลินไหลล้นกินรู้ตนแต่สร้างใหญ่ โอ้โหโอ้ยนอเห็นแต่งาน้องก็ให้น้ำตาดอกเงาไหลสร้างได้ฝากลักไว้หลายอย่างให้นางฟังน้ำตาพังเพราะปานฝนได้บนน้ำลายคังทวนความหลังขึ้นมาเว้าขนิ่งน้ำแต่ผัวเก่าได้ยินคำปากเว้าพญาสร้างได้สั่งมาเสียน้ำตาแต่นางให้เสียสีวังพร้อมพำนอเว้นหักน้ำสงสัยได้ตายพร้อมดอกพังกันสุภาษิตเพิ่นว่านั่นกรรมมันเราสนองกรรมล่ำให้เป็นภาษิตคิดให้ดีแน่เด้อป่ามีก่อนล่ำคือผู้ขาล่ำไปให้มันมวนเป็นภาษิตล้วนล้วนควรให้แม่นหินตองโวยควรให้ แม่นหินตองเหลืองคือทองเอ้ย โอ้ย น้อม